ฮะ
คุณสองคนโดนแอบถ่ายค่ะพวกมันแอบดูคุณอยู่
ไหนไหนมันอยู่ไหน
อยู่บนห้องค่ะ
ไป
ไปแล้วค่ะ
พูดมาได้มาสนุกกันใหม่ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยจัดเต็มอย่างนั้นเจ๊ชอบอย่างนั้นแหละชัดๆไปเลย
แบบนี้มันไม่รอดแน่
มัดตัวแน่นหนาเลยล่ะค่ะคุณป้าปีบขา อย่างนั้นแหละ ตายแล้วไม่อายฟ้าอายดินโอ้ยป้าสีบัด
พวกแกทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
ตายแล้วนี่แกแอบดูคุณผู้ชายกับคุณสายสว่างเหรอฉันจะไปฟ้องคุณผู้ชาย
ไปฟ้องเหรอ
โอ้ยต้องตัดสว่างแล้วปล่อยไปนะปล่อยไปจะไปไหน ทำไงดีอะ คุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชายเปิดเร็วๆค่ะคุณผู้ชาย
วันนี้
เร็วๆค่ะ คุณผู้ชายค่ะเปิดเร็วๆ
อะไรล่ะช่องอะไร
คุณผู้ชายคะ คุณสายสวัสดิ์ คุณโดนแอบถ่ายค่ะ
ฮะ
คุณสองคนโดนแอบถ่ายค่ะพวกมันแอบดูคุณอยู่
ไหนไหนมันอยู่ไหน
อยู่บนห้องค่ะ
ไป
ไปแล้วค่ะ
ไปฮะใครแอบถ่าย
มีอะไรเลยคะคุณวัด มีอะไรคะ
ไหนพวกแกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
ซ่อนอะไร
ก็อะไรนี่ก็ทำความสะอาดกันอยู่ไงจะช่วยไหมไม่ช่วยถอยไปเลยนี่อู้ตายแล้วเสนียดเยอะมากตรงนี้เสนียด
มีอะไรเหรอคะคุณผู้ชาย
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าคิดจะทำอะไรกับฉันน่ะ
คิดอะไรคะ เราออกไป